สวัสดีครับนักเรียนนะครับ เรามาเจอกันอีกครั้งนะครับ ในหน่วยนี้นะครับจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ การค้นหาข้อมูลนะครับ หรือการใช้ สื่อเทคโนโลยีนะครับ ในการ หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยในหน่วยนี้นะครับ จะเป็น หน่วยที่พูดถึงในเรื่องของการค้นหาข้อมูล การสืบค้นข้อมูลนะครับ โดยจะมีนะครับ รูปแบบต่างๆที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งในรูปแบบการค้นหาข้อมูลนะครับ มันจะมีวิธีการนะครับ ค้นหาข้อมูลอย่างง่าย ๆนะครับ เราสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตนเองได้นะครับ เรามาทำการเรียนรู้นะครับ เรื่องที่จะทำการเรียนนะครับ ในหน่วยนี้ <coughs> เรื่องที่จะเรียนนะมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูเลยหัวข้อแรกนะครับ ที่เรื่องที่จะเรียนก็คือ 1 การค้นหาข้อมูลนะครับ การค้นหาข้อมูลเนี่ย ค้นหาอย่างไรนะครับ ที่จะได้ข้อมูลตามที่เราต้องการ 2. การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล ข้อมูลที่เราหามาได้นั้น มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าข้อมูลบางอย่างนะครับที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเราไม่ทำการคัดกรองก่อนเนี่ย เราก็จะไม่ได้ข้อมูลที่แท้จริงนะครับ หรือข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันก็คือการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยหมายถึง การใช้อุปกรณ์ต่างๆ ในการ สืบค้นข้อมูลหรือ ใช้ในการทำงานของตัวเราเองนะครับ อันต่อไปก็คือการแก้ปัญหา อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่สืบเนื่องจากหน่วยที่แล้วที่เราเรียนกันไปนะครับ ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องส่วนตัวนะครับ ในการแก้ปัญหาในเรื่องการเรียนนะครับ หรือในการแก้ปัญหา <coughs> ในการทำงานต่างๆนะครับ อันต่อไปก็คือการรวบรวมข้อมูล การรวบรวมข้อมูลเนี่ย ก็คือเป็นการนำข้อมูลต่างๆนะครับ มา ทำการวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับ แล้วก็ดูว่าไอ้ข้อมูลที่เราทำนั้น หรือรวบรวมมานั้น มีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันต่อไปนะครับก็คือการสร้างทางเลือก การสร้างทางเลือกในที่นี้หมายถึงในเรื่องเกี่ยวกับ วิธีการกระบวนการในการแก้ปัญหานะครับ หรือ ทางเลือกที่เราจะใช้ในการแก้ปัญหานะครับ อันต่อไปก็คือการนำเสนอข้อมูล การนำเสนอข้อมูลเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบเช่นเดียวกันนะครับ จะนำเสนอข้อมูลเป็นในรูปของกระดาษ หรือนำเสนอข้อมูลเป็น ลักษณะของวิดีโอ วิดีทัศน์ หรือสื่อต่างๆนะครับ ในส่วนนี้ เรามาดูกันนะครับในหน่วยนี้นะครับ มันมีจุดประสงค์การเรียนรู้อะไรนะครับ ก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้เขาบอกว่า ให้บอกเครื่องมือในการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ เครื่องมือในการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ก็คือพูดง่ายๆ ก็คือเป็นเกี่ยวกับ Search Engine นะครับ Search Engine ก็คือการ ค้นหา หรือโปรแกรมที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในหน่วยนี้นะครับ เรื่องที่นักเรียนจะทำการเรียนกันนะครับ เรามาดูว่าในหน่วยนี้นักเรียนจะต้องเรียนอะไรบ้าง เรื่องที่1นะครับก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการค้นหาข้อมูล เครื่องมือที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลนะครับ ก็เมื่อกี้เราก็ได้พูดไปแล้วว่า เป็นเครื่องมือเกี่ยวกับ Search Engine นะครับ ซึ่ง Search Engine ในปัจจุบันมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราได้เข้าไปดูกันนะครับ อันต่อไปก็คือ คำค้นหาข้อมูลนะครับ หรือ คำที่เราจะใช้ในการพิมพ์ค้นหาข้อมูลมันมีอะไรบ้างนะครับ จากเมื่อกี้นะครับที่เราได้พูดไปในเรื่องเกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลนะครับ หรือ Search Engine เรามาดูความหมายของ Search Engine กันดีกว่าว่า Search Engine เนี่ย มันคืออะไรนะครับ ซึ่ง Search Engine เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการสืบค้นข้อมูลโดยเฉพาะนะครับ เป็นการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งมันมี รูปแบบนะครับที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่า จะเป็นในเรื่องของการค้นหารูปภาพภาพเคลื่อนไหวเพลงซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ แล้วมาดูกันว่าเครื่องมือในการ search หาข้อมูลนะครับ หรือ Search Engine เนี่ยในปัจจุบันมีอะไรที่เป็นที่นิยมนะครับ ก่อนที่เราจะไป ดูเครื่องมือที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลอินเทอร์เน็ตนะครับ เรามาดูก่อนว่า ในการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ซึ่งปัญหาเวลาใช้งานอินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูลหรือค้นหาข้อมูลที่เราอยากรู้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาเจอปัญหาอะไรกันบ้างนะครับ ปัญหาแรกเลย นะครับ ถ้าเรามีปัญหาเราจะทำอย่างไร และจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ อันต่อไปก็คือ การใช้คำค้นหรือค้นหาข้อมูลไม่ได้เนี่ย หรือข้อมูลที่เราค้นหาเนี่ยมันไม่เป็นตามที่เราต้องการนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ปัญหากันเนาะ จากเมื่อกี้นะครับที่เราได้พูดถึงเครื่องมือที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลนะครับ หรือ Search Engine เรามาดูว่าในปัจจุบันนะครับ มันมีเครื่องมือ Search Engine อะไรบ้างที่มันเป็นที่นิยมในทั่วโลกนะครับ ซึ่ง เครื่องมือพวกนี้นักเรียนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ หรือนักเรียนได้ทำการเข้าใช้งานเป็นปกติ แต่นักเรียนอาจจะไม่รู้ก็ได้ เรามาดูอันแรกเลยนะครับ อันแรกเนี่ยคือ Google Chrome นะครับ ซึ่ง Google Chrome เนี่ยมันก็เป็น การให้บริการนะครับในการสืบค้นข้อมูลมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยเป็นของ Google นะครับ อันดับที่2นะครับที่เป็นที่นิยมรองลงมาก็คือ Bing นะครับเป็นของค่าย Microsoft นะครับซึ่งตัว Bing ตัวนี้ บริษัท Microsoft นะครับได้ทำการพัฒนานะครับขึ้นมาเพื่อใช้เป็นตัว Search Engine นะครับ อันนี้เป็นที่นิยมใช้เป็นอันดับที่2นะครับของทั่วโลกนะอันดับที่3นะครับก็คือเป็นของ Yahoo Yahoo เนี่ยมี เป็นบริษัทแรกๆเลยนะของโลกเลยนะที่ ให้บริการในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลหรือ Search Engine เนี่ย มาก่อน Google Chrome และ Bing นะครับ เพราะว่าสมัยก่อนนะครับหรือเมื่อก่อนเนี้ย บริษัท Yahoo นะครับ เขาให้บริการเกี่ยวกับนักศึกษานะครับเป็นส่วนใหญ่ หรือในมหาวิทยาลัยเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีการแพร่หลายออกมานะครับให้กับประชาชนทั่วไปสามารถเข้าใช้งานได้นะครับ แล้วก็บริษัทGoogle แล้วก็บริษัท Microsoft ก็มีการพัฒนาตัว Search Engine เนี่ย ในการค้นหาข้อมูลตามมานะครับในส่วนนี้ อันนี้นะครับเป็นวิธีการค้นหาข้อมูลด้วย Search Engine นะครับที่นักเรียนควรรู้นักเรียนควรทราบนะครับมันมีอะไรบ้าง รวมไปถึง เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างที่เราได้กล่าวมาด้วยนะครับเรามาดูวิธีแรกเลยที่ช่วยเราให้ค้นหาข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ อันที่1นะครับก็คือการเชื่อมคำด้วยการใช้เครื่องหมายบวกนะครับ อันที่2นะครับเป็นการตัดคำที่ไม่ต้องการด้วยการใช้เครื่องหมายลบ อันที่3นะครับการใช้ keyword นะครับหรือกลุ่มคำหรือคำที่เฉพาะนะครับ โดยใช้เครื่องหมายคำพูดนะครับหรือเครื่องหมายฟันหนูนี่แหละนะครับ เรามาดูว่ามันมีวิธีการใช้งานอย่างไรนะครับ อันแรกเลยนะครับการเชื่อมคำด้วยการใช้เครื่องหมายบวกนะครับเช่นตัวอย่างนะครับรถบวกของเล่น มันก็ทำการหา รถนะครับที่เป็นของเล่นนะครับที่เป็นรูปภาพเป็นข้อความเป็น เว็บไซต์นะครับที่ มีเรื่องเกี่ยวกับรถของเล่นนะครับไม่ใช่รถอย่างเดียวนะอันนี้ เรามาดูอันที่2นะครับการตัดคำที่ไม่ต้องการด้วยการใช้เครื่องหมายลบนะครับเช่นตัวอย่างรถลบของเล่นในกรณีนี้นะครับจะเป็นการหานะครับข้อมูลนะครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถของเล่นอันไหนที่มันไม่เกี่ยวข้องเนี่ยมันก็จะไม่ทำการค้นหาให้ ซึ่ง จะเป็นการค้นหาเกือบจะเฉพาะเจาะจงแล้วนะครับแต่ก็ยังมีข้อมูลที่เป็นจำนวนมากอยู่นะครับในส่วนนี้ ในรูปแบบนะครับอันสุดท้ายนะครับก็คือรูปแบบที่3นะครับการค้นหากลุ่มคำ keyword นะครับใช้เครื่องหมายคำพูดนะครับ เช่นอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างเขียนว่าเรียนออนไลน์วิทยาการคำนวณนะครับมันก็จะทำการหาข้อมูลที่เป็นเฉพาะนะครับในเรื่องเกี่ยวกับเรียนออนไลน์วิทยาการคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะมีข้อความเนี้ยเรียนออนไลน์วิทยาการคำนวณ ใน keyword หรือในหน้าเว็บไหนมันก็ทำการสืบค้นให้หรือค้นหาให้ที่มีคำนี้อยู่ในนั้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับการค้นหาข้อมูลในเรื่องนี้นะครับเรื่องกล้วยกล้วยแต่ไม่กล้วย ไม่กล้วยอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ จากบทความนี้นะครับเขาบอกว่าครูครับ ถ้าผมอยากรู้จักพันธุ์กล้วยชนิดต่างๆประโยชน์แต่ละส่วนและเมนูอาหารที่ได้จากกล้วยผมจะต้องพิมพ์ค้นหาอย่างไรครับ เด็กคนนี้นะครับเขาบอกว่าผมได้พิมพ์ค้นหาคำว่ากล้วยแล้วนะครับพบว่าการค้นหา นะครับ ที่เจอนะครับประมาณ 14,500,000 รายการเลยครับ ถ้าเราเป็นนักเรียนนักเรียนจะทำอย่างไรนะครับ มันขึ้นมาตั้ง 14 ล้านแล้วข้อมูลอันไหนที่เป็นข้อมูล ที่ ต้องการนะครับอันไหนใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแล้วเรามาดูว่า เดี๋ยวคุณครูเขาจะตอบว่าไงนะครับ จากคำถามเมื่อกี้คุณครูตอบว่า ถ้านักเรียนนะครับใช้คำว่ากล้วยอย่างเดียวเนี่ยอาจจะใช้ เวลานะครับในการค้นหานานมากนะครับนักเรียนนะครับควรจะใช้คำที่เป็นเฉพาะเจาะจงลงไปให้ชัดเจน อย่างเช่นนักเรียนอยากรู้สายพันธุ์กล้วยนักเรียนก็พิมพ์คำว่า สายพันธุ์กล้วย หรืออยากรู้เกี่ยวกับอาหารที่ทำจากกล้วยนักเรียนก็พิมพ์เฉพาะในเรื่องที่นักเรียนอยากรู้อย่างใดอย่างหนึ่งไปก่อนนะครับ แล้วมันจะขึ้นข้อมูลตามที่นักเรียนต้องการให้ ถ้านักเรียนพิมพ์คำว่ากล้วยอย่างเดียวเนี่ยมันจะขึ้นข้อมูลทั้งหมดมาเยอะแยะมากมายเราไม่สามารถที่จะมาทำการวิเคราะห์หรือคัดกรองได้นะครับในส่วนนี้เนาะ จากเมื่อกี้ที่คุณครูได้อธิบายไปนะครับนักเรียนนะครับก็ถามกลับมาว่าถ้าอย่างนั้นผมควรพิมพ์อย่างไรนะครับคุณครูก็ตอบว่าถ้านักเรียนพิมพ์คำว่าส่วนประกอบของต้นกล้วยเราจะพบเว็บไซต์ประมาณ 300,000 กว่ารายการแต่ถ้าเราใช้ เครื่องหมายคำพูดที่เป็นเฉพาะเจาะจงนะครับลงไป เช่นส่วนประกอบของต้นกล้วยและก็ใส่เครื่องหมาย คำพูดนะครับทั้งส่วนต้นและส่วนท้ายเป็นเฉพาะเจาะจงนะครับรายการที่ค้นหาข้อมูล ก็จะเหลือแค่ 4,000 กว่ารายการซึ่งจะช่วยให้เราได้ข้อมูลที่ รวดเร็วขึ้นนะครับและ เป็นข้อมูลที่เราต้องการตามที่ นักเรียนได้ทำการค้นหานะครับ จากที่เราได้ใช้คำค้นเฉพาะเจาะจงนะครับทำให้เราได้ข้อมูลนะครับ ขึ้นมาง่ายขึ้นคุณครูบอกว่าถึงจะค้นหาข้อมูลอย่างง่ายและรวดเร็วอย่างไรก็อย่าลืมตรวจสอบเว็บไซต์นั้นมีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับแล้วข้อมูลที่เขานำมานะครับเผยแพร่ให้เราเนี่ย นะครับมีความถูกต้องหรือไม่ หลังจากนั้นที่เราเอาข้อมูลเข้ามาแล้วอย่าลืมด้วยนะครับว่าต้องมีการอ้างอิงที่มาด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ อันนี้นะครับ เห็นไหมนี่รูปอะไรเอ่ยนักเรียนรู้จักไหมครับอันนี้เดี๋ยวครูจะมาสอนวิธีการค้นหาข้อมูลอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นการค้นหาข้อมูลนะครับโดยใช้รูปภาพ จากรูปภาพนี้นักเรียนรู้ไหมว่ามันคือรูปอะไร นะครับ และนักเรียนทำการค้นหาอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการค้นหา ข้อมูลจากรูปภาพรูปนี้ที่เราเห็นเนี่ย ว่ามันคืออะไรนะครับ จากรูปภาพเมื่อสักครู่นี้วิธีการค้นหานะครับ มันมีวิธีการง่ายๆเลยนะครับก็คือให้นักเรียนนะครับ ไปที่หน้า Search Engine หรือหน้าการค้นหาแล้วให้ดูด้านบนขวามือนะครับจะมีคำว่าค้นรูปอยู่ให้นักเรียนกดที่คำว่าค้นรูปนะครับหลังจากนั้นเมื่อกดคำว่าค้นรูปเรียบร้อยแล้วให้เรานำรูปภาพไปใส่นะครับ เมื่อเราทำรูปภาพไปใส่ปุ๊บ โปรแกรม Search Engine ตัวนี้จะทำการประมวลผลให้เรานะครับและทำการค้นหารูปภาพรูปนี้ ถ้ามันมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับมันก็จะทำการค้นหารูปนี้ขึ้นให้เราทันทีหรือ อีกกรณีหนึ่งก็คือหารูปภาพที่ใกล้เคียงรูปนี้ขึ้นมาให้เรานะครับ และมันจะบอกเราว่า รูปนี้ที่เราต้องการค้นหาเนี่ยมันคือรูปภาพอะไรนะครับอันนี้เป็นการค้นหาแบบใช้รูปภาพและเป็นการค้นหาอย่างง่ายๆนะครับ เรามาถึงส่วนสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับเราจะทำใบงานกันนะครับใบงานชุดนี้นะครับ ชื่อเรื่องว่าวลีค้นไวใช้ไม่ยาก เรามาดูกันว่าใบงานนี้มันมีกี่ข้อมีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1เลยนะครับเรามาดูกันเขาบอกว่าคุณแม่อยากได้ของขวัญปีใหม่ส่งไปให้เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศเป็นข้าวหอมมะลิที่ปลูกด้วยดินภูเขาไฟคุณแม่ควรใช้คำค้นใดและมีข้าวสารดังกล่าวขายที่จังหวัดใดบ้าง ดังนั้นสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำนะครับก็คือคำค้นที่นักเรียนจะต้องใช้ในการค้นหา นักเรียนจะใช้คำค้นว่าอะไรนะครับเราไปดูที่รูปประโยคหรือโจทย์เลยว่า สิ่งสำคัญที่คุณแม่เขาต้องการคืออะไรนะครับ ก็คือข้าวหอมมะลิ นะครับ อันที่สองปลูกด้วยดินภูเขาไฟ นะครับ ดังนั้นนักเรียนจะใช้คำใด หรือใช้คำทั้งหมดเลยข้าวสารหอมมะลิที่ปลูกด้วยดินภูเขาไฟ หรือข้าวหอมมะลิ หรือ ปลูกด้วยดินภูเขาไฟ นักเรียนก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าใช้คำค้นใด ถึงจะเหมาะสมและผลลัพธ์ที่ได้ เว็บไซต์อะไรมานะครับ ก็ให้นักเรียนทำการเขียนคำค้นและก็ผลลัพธ์ที่ได้ โดยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คือเป็นชื่อของเว็บไซต์นะครับ ที่นักเรียนค้นหามานะครับ อันนี้คือข้อแรก เรามาดูกันในข้อที่2นะครับ เขาบอกว่าคุณย่าเล่าให้ปิติฟังว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่สายพันธุ์ไทยมีหลายชนิด เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์และคุณสมบัติมากมาย ปีใหม่นี้ปิติอยากหาเบอร์รี่สายพันธุ์ไทย เป็นของขวัญให้คุณย่า ปิติควรใช้คำค้นใดและ มีผลไม้อะไรบ้าง จากโจทย์เมื่อกี้เขาบอกแล้วนะครับว่า ต้องการผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับ สายพันธุ์ไทยนะครับ ประโยชน์ สรรพคุณ นะครับ ดังนั้นเราจะใช้คำค้นอะไรดีนะครับ ก็ให้นักเรียนพิจารณาและก็ให้เขียนผลลัพธ์เช่นเดียวกับข้อที่1เมื่อสักครู่นี้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่3นะครับ สุดสัปดาห์นี้คุณพ่อจะพาเด็กๆขับรถยนต์ส่วนตัวเดินทางจากบ้านที่อุดรธานีไปเยี่ยมคุณปู่ที่เพชรบุรี คุณพ่อต้องใช้เวลาขับรถกี่กิโลเมตร และใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงนะครับ ข้อนี้ เราใช้คำค้นอะไรดีนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ระยะทางจาก อุดรไปเพชรบุรีนะครับ และโจทย์เขาถามอีกว่าใช้เวลาขับรถกี่ชั่วโมง และใช้เวลา ประมาณกี่ชั่วโมง นะครับ อันนี้คำค้นนักเรียนใช้คำว่าอะไรก็ให้นักเรียนพิจารณาเอานะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ให้เขียนชื่อเว็บมานะครับ เว็บไซต์มาว่าเว็บไซต์ที่เรียนค้นหาได้นะครับ เป็นเว็บไซต์อะไรนะครับ ข้อที่4นะครับ คุณลุงพบว่าใบมะกรูดต้นหลังบ้านมีลักษณะใบหงิกบิดเบี้ยวผิดรูปทรง เกิดจากสาเหตุใด นักเรียนจะใช้คำค้นว่าอะไรนะครับ นักเรียนจะใช้คำค้นว่าอะไรนะครับ ซึ่ง ให้เราดูจากตัวโจทย์เป็นหลักนะครับ แล้วก็ หาคำค้นนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็ให้นักเรียนเขียนมาให้เรียบร้อย สุดท้ายท้ายสุดของบทเรียนนี้แล้วนะครับ เรามาดูกันว่า จากที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นเนี่ย เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะครับ ก็คือการค้นหาข้อมูลนะครับ ทำอย่างไร และ การค้นหาข้อมูลที่ถูกต้องทำอย่างไร นะครับ การค้นหาข้อมูลที่ดีนะครับ เราควรใช้คำที่สั้นกระชับเป็นวลีเดียวกัน เป็นคำที่เฉพาะเจาะจงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องหมายบวก การใช้เครื่องหมายลบ หรือการใช้เครื่องหมายคำพูดนะครับ จะช่วย ในการค้นหาข้อมูลให้เราง่ายขึ้น และสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการค้นหาข้อมูลเมื่อได้ข้อมูลมาแล้ว เราจะต้องทำการอ้างอิงนะครับ แหล่งที่มาของข้อมูลให้ถูกต้องด้วยนะครับ สิ่งนี้สำคัญมากที่สุด เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ เราจะมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในเรื่องของการค้นหาข้อมูล 2 นะครับ ว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ในการค้นหาข้อมูลนะครับ และการวิเคราะห์ข้อมูลมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในรอบต่อไปนะครับ รอบนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ